ก็น่าเต้น
นี่ละแม่มัก
เอาเรือพอนี้ละพอดึกมาพอแล้วละเป็นปันนี้ฟังเสียงอย่างฟังเสียงคืนคืนกองคืนคืนกองเสียงกระทรงลายแขนโซจะแน่นตีแต่นดินตานตัวพุ่นมืดปฏิมารูมามบึงพุ่นมืดปฏิมารูมามบึงพุ่นลำโพสืบลำเข้าใส่ขันลับตันเลวจันจันเลวจันแค่นั้นสักลำลำดื้อเมียนลำบ่ได้รับใส่แค่ดังจุนอันแค่นตุนลิ้นตีซับเข้ามาลิ้นตี ลิ้นตีเดือรงเดือลำเดือแม่วัดจุนลันเดปะเรรองของขันละพอเสียงแค้นกันสับขมารำนำลำนำนานันเดียวละภาษียนยนแค้นสาใส่แค้นสุดสานี่อะไรสวยปิ่นมาเต็มปูจับไปทำเตะขี่เดิมเข้าเรามาหากเป็นมือตินได้ละเบาเข้าป่าไผ่นาที่ผ้านั่งลัดป่าพงทุ่งค่อยละพระเทรันน้อยต้อยลอยขังทุ่งหยุดจูนยังจูยันเข้าหันเป่าแค้นเสียงแดดตะวันช่วยลงเล่งไล่แค้นเลาะบึงบ้านขันธาโนกระทาขันตัวได้ร้องได้ป่า ได้ป่าเดือรงเดือซุ่มภูมิป่าในละเวนป่าไม่สินไปคงละจะแม่นคงเดือดังลันลัดตะพนระโนนีนารันลันนาดวนนาปุดาดวนนางเวลาพอเลยไปลาเลยไปน่าจะมีมาวัดไปหัดสัตไทยพี่น้องฟังเลวพอดีสัตไทยละพี่น้องฟังเลวพอดีสีดานนนน
ว่าวันส่วนเอ้ยไว้แก้มไว้วันส่วนละขั้นผู้ใดอยากม่วนในเจ้าเต้นเข้ามามาเบื้องหน้าเบื้องตาสาวหมอลองหมอลำคิดอยากรูปอยากค้ำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส่ ขั้นอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอาโหอยากแก้ห่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าอยู่ทางล่างซ้ำพาง ใด โอละนอ นวลนวล โอ้ย วันนี้พอศรัทธาหามาลำลองมีแต่ซื้อเสียงกองละฟ้าเดียงดินไหว เป็นละเพราะความเหลี่ยมใส่ศรัทธาไปจ้างไปเรียกเก่าละแต่ยางหัวไม่ใจจงมีความรู้มันคงสันโทสันเนกหมอหน่อยหน่อยหมอเล็กๆเรียนปีสองปีเพิ่นผัดว่าบ่ดีอยากได้หมอใหญ่เพิ่นเลยเบ็ดไปใส่หมอลำสังวันว่ามีความรู้หลายลือซาฝ่ากันสาวลีน้องมาเห็นจนสารเทิงยานเทิงเก่งพอเพิ่นเป็นนักเลงละประพันธ์จันเยี่ยมพ่อเจ้าภาพเพื่อกะมักเต็มเปี่ยมละจะพ่อจอจงไก่ปันใดเพื่อกะอดสหตุงไปหามาสู่แพงเด้อพ่อแพ้กะจ้ามาอยู่ละพออยากฟังดีทั้งค่าจ้างกะบ่ตีเงินกำคำฝากให้มาแจงสีปากลำโตโวหันสาลาทุนนำท่านกองบุญไปแล้วยังละแต่พวกนักแก้วหมอขับหมอลำจกเงินไปแม่นมัดจำละหมอลำมาลองละสลองงานให้ศรัทธานาใหญ่คำนั่นแล้วคำตั้งใจว่าจะให้พี่น้องลุงป้าชื่นสมเอาละพอวันดีสมหวังเจ้าใจแบบว่ามีพลาดได้นั่นแหละประกาศประลองเอาลองมาแล้วสู่วันฮอดมือมาคนละก็หลายว่าสันหาที่บ่มีพ่อสารับกันนอนนอทั้งละพระสงฆ์องค์เจ้าถึงเวลามาเต่าห่มกันออกสนันลำออกสนันลำออกสนันโอเดโอโนพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อลุงเด้อ ฟังหาเด้อบ่ฟังหมอลำแมนสี่จอจอจะละโจดถามถ้าฟังงามฟังได้ฟังไผพระฉลาที่นั่นแล้วตลกจกเจยจกเจยหลายแท้แต่สมัยมือนี่ได้หมอลำใหญ่มาเห็นกันละล้วนแต่หมอสำคัญพ่อโตยาก็ถ้าฟังแม่นวันนี้ขลมดีรกต่อบัดเด้อพอมาละคู่อยากขึ้นนำอยากขึ้นอรุณท่าพระพุทโธว่าเริ่มแม่จกขอเป็นสาวเศร้าลงเป็นหมูมิ่งนั่นแล้วทั้งเนียทั้งคู่ปันน้ำต้นไฟหน่อยพญาจาร
เอาสิตายบ่ฮู้จัก
พอมีแต่ทางเมนสี่ขัดบ่มีดอกกินจ่าสมเจ้าภาพได้แต่งคนไปหาคัดเอาเข้ามาตัวดีบ่ดีกะสิหอบขี้โพมขี้โพโซมันแล้วละพอลงเด้อแม่ลงมาได้เป็นหมอหาลำลับจะสตางใส่กระเป๋า เอาละไอ้บัดนี้หมายความว่าจันจอกันเข้ามาแล้วยกแรกแหกหมานพี่หมอลำผู้ชายก็ยังบ่ทันได้เว้าหลายยายห่างดอกแม่นวายเอาจังสี่สาลำมื้อนี้ต้องหมายความว่าข่อยกับเจ้ามาสู่กันเจ้าก็บ่แม่นพ่อข่อยข่อยก็บ่แม่นแม่เจ้าต่างคนต่างมาเห็นกันแม่นบ่พ่อใหญ่เจ้าว่า คอยได้ยินข่าวตั้งแต่ว่าหมอลำผู้ชายหมอลำสังวาลน้อยดาวเหนือดาวเหนือหมอลำน้อยฮิปปี้ดังหลายว่าสันว่าในประเทศไทยนี่ดังเติบมามื้อนี้มาสู่กับข่อยเบิกกระดูเจ้าผู้ใดสิไปก็กันแม่นบ่พ่อใหญ่เจ้าว่าอ่ะมานี่ยกแรกแหกหมานยังบ่ทันได้เว้าอีหยังดอกเนาะพ่อเนาะสีตันเต้นกันน่ะอ้าวลงให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาฟังม่วนๆกันได้ พ่อเขาแล้วสันจอดลัดดวงไปตำดวงหาหลวงใหญ่หายผู้สนลัดเต็งผลจากทินดาใสไปตำดวงมองหาละผู้ใส่สมสนจึงสัญจรไกลบัสถานทองที่อยู่ยังบ่เห็นหน้าสู่พ่อได้สนใจลัดเด้งใหญ่ก็ให้ด้านน้องหานถึงอำเภอชัยวานผ่านมาทางนี้ไม่มีคนให้แรงมองผู้ครองของนางอยู่ไหน คอยโน้จะไปฟังไว้ใจสมดังบางปอง มอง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 จะลาได้มองหาชายคนดีจะลาได้มองหาชายคนดี มีบ้างไหมนอคุณสร้างบุญแล้วกุศลไว้ให้ใจใดเต็มใจไฟฝันรักนิรันดร์ร่วมกันจริงจังสุขสมบาหาไม่มีหลอกลวงสุขสมบาหาไม่มีหลอกลวง ดูห้องดูห้องดวงของฉันคงดี มีลืมไม่น้องค่ายไปด่านมีลืมไม่น้องค่ายไปด่านทั้งมือกะลาพันโคลาลิมน้ำฟังโขงสีวินไลยิมเหยียบทรงตัดใส่พังโคนใจสากดนครพนมเที่ยวหาใส่สู่ดวงน้ำอยู่สู้หาลอดทาหาบ่ได้กับบ่พอบอมพอดอไอผู้งามรถแล่นจำเขาเขตเมืองอุบลแจกสะพือลอยบนลองเนื้อนำน้ำผู้กำมาของชลาคงเย็นพัชรีมือมองแลหา มาฉันได้มาฉันได้มามองหาขวัญใจ ใคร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 สรหรือไทยขวัญใจของนางสรหรือไทยขวัญใจของนาง นาง นางจะขอเป็นแฟนทั่วแดนยังหาไม่ได้ใจใดเต็มใจรวมหอหวังอาพนอไม่ห่างไม่หนีพัชรีขอเชิญมาจองมองหาสิไปตามดวงไหลบอลอย่าสะท้อนเที่ยวเล่นนำเที่ยวเล่นว่าเห็นสู่ผู้สมตัดลัดมุมสิสะเกตงับคำบุรีดำนั่งลองละสิมาไพ่เตนไปถึงเท่าชัยภูมิจอดแวไปถึงเท่าชัยภูมิจอดแวไหวผู้แลอยู่หันพระองค์ท่านนั่งเฉยหรอเรียบเคยเจ้าใส่ซุ้มแพ้ไปทางเมืองเลยขี่รถยนต์บนเจ้ากายผู้ลุกถึงผานกเขานกเขาผู้กระดิ่งบนพุงบางสะพุงอยู่หน้าหายบ่เห็นตัดลัดเว้นเจ้าใส่เมืองเลยบ่เห็นเคยขวัญใจแม่นางพ่อหน่อยนั่งคอยจนเหงาในสวงโอ้ดวงอะไรสับสน ทนละแสนจะทนสาละวันมองมนพอดวง ดวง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 โอ้ดวงของเรา ลอยวนโอ้ดวงของเราลอยวน วน วันละเพื่อคนจองเที่ยวมองอีสานจนท่วมดวงมัวจนมองไม่เห็นฉันละจะเป็นละต้องเศร้าในสวงฉันละจะเป็นต้องไปตามดวงดวงนางสันสมพันนางต่ำเที่ยวหาลำรับจ้างรับจ้างบ่ทันใดผู้คองฉันมองจ้องตาหาแฟนฉันมองจ้องตาหาแฟนทอดวงพาเล่นทั่วอีสานสนุกสนานด้วยใจไม่ปองฉันต้องตะเวนทั่วแดนฉันต้องตะเวนทั่วแดนเพราะอยากมีแฟนจดหมายส่งแทนไปจนนอนใจส่งไปหาแฟนไหลด่านส่งไปหาแฟนไหลด่านสงสารอายไหลบอนพัดจริยังขาดคู่ซ่อนจึงนอนว่าเที่ยวได้อายเห็นบ่แฟนนางนอเห็นบ่แฟนนางนอนางหวังนางรอบ่หายห่วงไปดวงของนางบ่ดึงหนาวบ่ดึงหนาว